Hi สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ เอ๊ะหนูจำกันได้ไหมนะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยครูได้สอนหนูเกี่ยวกับสระอะไรไปนะสระอัวใช่ไหมคะสระอัวเป็นสระเสียงยาววันนี้นะลูกนะ ครูจะมาสอนหนูสระเสียงสั้นที่มาคู่กับสระอัว เขามีชื่อเรียกว่าสระอัวหนูลองพูดตามครูสิลูกสระอัวอืมสระอัวหน้าตาเป็นยังไงก่อนอื่นให้หนูเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อหนูเตรียมมาแล้วให้เปิดไปในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ พอหนูเปิดไปในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า หนูจะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ พอหนูเปิดมาในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า หนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก ก่อนที่หนูจะไปเขียนตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้หนู เรามาดูวิธีการเขียนสระอัวกันเลยค่ะสำหรับการเขียนสระอัวนะลูกนะ ก่อนอื่นให้หนูเขียนสระอัวก่อนค่ะ สระอัวก็คือ ขั้นตอนแรกคือหนูต้องเว้นช่องว่างให้กับพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ แล้วข้างบนพยัญชนะต้นมีไม้หันอากาศใช่ไหมลูก แล้วก็มีวอแหวนปิดท้ายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสระอัว แต่ถ้าเป็นสระอัวเสียงสั้น ต้องมีสระอะตามหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ สระอะปิดท้ายนะลูกนะ ถ้าหนูเห็นแบบนี้เขาคือสระอัวเสียงสั้นนะคะ ถ้ามีแค่ไม้หันอากาศกับวอแหวนไม่มีสระอะ ไม่มีตัวนี้นะลูก เขาคือสระอัวเสียงยาว แต่ถ้ามีสระอะตามหลัง เขาคือสระอัวเสียงสั้นนั่นเองนะคะ ตำแหน่งของพยัญชนะต้นจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะ พอหนูรู้วิธีการเขียนสระอัวเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับมาเขียนในแบบฝึกหัดของตนเองนะคะ เขียนให้สวยๆเลยนะลูกนะ เขียนแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยๆเลย ก่อนที่หนูจะไปทำแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระอัวค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระอัวแล้วนะคะ ก่อนที่หนูจะไปเขียนไประบายสีเหมือนเดิมค่ะ ให้หนูมาอ่านไปกับครูก่อนนะคะมาดูตรงที่เป็นกรอบสีส้มกันก่อนค่ะลูก ให้หนูอ่านพยัญชนะต้นตามครู ชี้ให้ถูกต้องนะคะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูค่อยอ่านตามนะลูกนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลอ ผอ ชอ ยอ ปอ กอ ตอ เอาละค่ะ เมื่อหนูอ่านพยัญชนะต้นกับครูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระอัวแล้วก็เขียนด้านหลังนี้นะลูกนะ แต่ก่อนที่หนูจะไปเขียนเรามาสะกดไปพร้อมกันเลยค่ะลูก อ่านไปพร้อมกับครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลอ ลอ อัว ลัว ผอ ผอ อัว พัว ชอ ชอ อัว ชัว ยอ ยอ อัว ยั่ว ปอ ปอ อัว ปัว กอ กอ อัว กัว ตอ ตอ อัว ตัว เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาอ่านฝั่งสีน้ำเงินไปด้วยกันค่ะลูก มาสะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม บอ บอ อัว บัว ปอ ปอ อัว ปัว อ อ อัว อัว หอ หอ อัว หัว ขอ ขอ อัว ขัว สอ สอ อัว สัว ยอ ยอ อัว ยั่ว เก่งที่สุดเลยค่ะ แต่เอ๊ะเหลือนี่หนึ่งคำใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยลูก เราสะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ ผอ ผอ อัว ผัว ผัว นะคะ เก่งมากๆเลย พอหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปเขียนไประบายสีให้สวยๆเลยนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับสระอัวเสียงสั้นเป็นยังไงกันบ้างลูกทำได้ไหมคะ อืม ครูต้องขอชื่นชมป หนึ่งทุกคนเลยนะลูกนะที่หนูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครู ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะ ครูเป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูกสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย